หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวจระเข้กันนะคะ
มีจระเข้กัน อยู่
เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ นี่
อยู่ไหนไปดูกัน
อยู่ในนี่
ไปดูกันเลย
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
ไหนอยู่ไหน
ดูตาเลย
แต่โทรศัพท์ก็ตกน้ำหรอก
อยู่ไหนล่ะ
นู่นต้องซูมกล้องไปไกลๆนะคะนี่
เจอไหมเนี่ย
นู่นค่ะอยู่ตรงนู้น อยู่นู่นแล้วค่ะ มันไปตรงนู้นแล้วค่ะ
ไม่เห็นมีเลย
มันไปแล้วค่ะเลิฟเราซ้อมเราถ่ายซ้อมร้องเพลงกันไหมไม่ได้ซ้อมเลย
มาไข่ลูกปลาแค่นะ
ตรงนี้ก็มีค่ะ ตรงนี้คือบ้านจระเข้ตรงนู้นคือ ที่หาอาหารของจระเข้ค่ะ
ไหนดูดิ มีไหม
มาเห็นว่าแหละเต่าโดนุน
นู่นไงนู่นไงว่ายน้ำกลับมาแล้ว
วิ่งมาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
นู่นนะคะนู่นนะคะทุกคน
วันนี้เบาๆเบาๆมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
มาแล้ว
มาผมมาแล้ว
อุ้ยมีเจ้า
นั่นไงครับท่านผู้ชมมาแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลัง
เพิ่งมาจะมานะคะ
ว่ายเรื่อยมาเรื่อยๆแล้วนะฮะ
นี่นะคะเราก็มาตรงนี้แป๊บนึง
นั่นนะนั่นนะนั่นนะ
ดูมันดูมันนะคะมอง
มันหลบอยู่ตรงนั้นชะเง้อหัวแล้วเห็นไหมฮะ
ดูมันหลบหลบ ดูมันดูมัน
โอ
โอ้
วลิน้
ว่ายน้ำหนีไปแล้ว
วลามหนีไปแล้ว
ว่ายน้ำหนีไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บ
บายบายมันก่อน
ดูดู
จระเข้น้อย
เอาล่ะวลินบายบายคนดูหน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับ